ได้แล้วดิวันหยุด ของผม
มังฮวาเรื่องนี้ก็สนุกมากครับ พี่พระเอกเทพตั้งแต่ต้นเรื่องเลย The Night King Who Returned with a Ghost
เดี๋ยวไปดู เดี๋ยวไปดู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 
ครับลุง
เฮ้ยหวัดดี
ทำอะไรครับ
ทำอะไรเนี่ย
งัดร้านครับลุง
อ๋อโอเคโอเค
ครับ
ไหวปะ
ไม่มีใครงัดเลยครับลุง
อ๋อมันไม่มีอาวุธมันไม่มีอาวุธอะไร ไอ้จิ๋วยามาดิสัตว์ ยามา เร็วๆ ไอ้จิ๋ว
ครับลุง
ยามา
อุ้ยยาผมให้เป๊ปยาผมให้เป๊ปหมดแล้วครับ
เคียเป๊ปเอายามาไอ้สัตว์ อยู่ไหนเนี่ย
เป๊ปไม่มีวอลครับเดี๋ยวผมโทรให้ครับลุง
เป็นไงบ้างครับลุงแก๊ง
สบายดีตอนนี้โดนเลียวผาดตบหัวทิ่มอยู่
เออเป๊ปน้องยาเหลือไหม ที่ตัว อ่า
ลุงมีอาวุธยังครับ
มีละมีละ โชคดี
อะไรปั่นอะไร
<laughs> เอามานี่เลยเอามาให้ลุงที่นี่เลย ลุงแกจะเอาใช่ใช่เอามาให้ที่เจปีล่า
ไม่มึงบอกมารอที่กระดาษก็ได้เอา
เราที่กันหลักก็ได้เป๊ปเราที่กันหลักก็ได้
จุดขายกระดาษก็ได้จุดขายกระดาษก็ได้
โอ้ครับลุง
ไอ้เคียเวทไม่รับโทรศัพท์กูนะไอ้สัตว์ อ่ะโทษทีผิดคันไอ้หนุ่ม เฮ้ยครับเนี่ย แต่ผมชอบการ์ตูนที่แบบว่าไอ้นี่นะ อะไรวะที่ มันแบบว่าเป็นเทพมาก่อนอะหมายถึงไม่ได้เป็นเทพนะเป็นแบบว่า เก่งอะ เก่งในขั้นที่แบบว่าสมมติมันมีคนเก่งขั้น10ใช่ป่ะแต่มันเก่งขั้น8แล้วที่แม่งตายใช่ป่ะ ไอ้เหี้ยขั้น10อะฆ่าแม่ง แล้วมันก็กลับมาเกิดแบบ ผมจำได้ว่าเรื่องเหี้ยอะไรเรื่องนึงอะแม่งเกิดมาแม่งฆ่าเลยอะแม่งไปฆ่าไอ้เหี้ยนั้นอะตั้งแต่ไอ้เหี้ยนั้นยังไม่เก่งอะ โทรหามันดิมันอยู่ไหนเนี่ย
เอออยู่กันหลักคาสิโนครับลุง
กลางกันออกค่ะรับเซิร์ฟ
ลุงต้องไปดูอนิเมะตำนานจอมยุทธภูตถังซาง
ถังซานดูแล้ว
ก็สนุกนะครับ
โอ้เรื่องนี้ไม่พลาดนะครับถังซานเนี่ยผมดูแล้ว แต่ผมไม่อินภาค2นะผมอินภาคแรกว่ะ
กี่ซื้อมาคุณลุงเอากี่ขวดครับ
เอา
ตัวเลยไหมครับ
เอามา20
แต่มันมีแค่13ขวดสุดท้ายแล้วครับคุณลุงกระเป๋าแล้วครับ
เอามา
เอาหมดแล้วเหรอเป๊ป
หมดแล้วพี่
อันนี้นี่
1070
ของผมอีก2 ขวดครับลุง
เล่นรัดไหมพี่เล่นรัดไหม
เอา
ไอฟี่
1070 ไปเลย
อะไร
ไอฟี่เอายามาฟี่เอายามา
ร้านอะไรมา เออ มิตี้เหรอ
พี่หาน
พี่เป็ดวันนี้เขาเล่นเขาวันนี้
เอาให้ลุงเลย
805 ฟี่เอายามา
เขาเล่นทุกวันเสาร์พี่เล่นแค่วันเดียว
มันไม่มีออฟนี่
ลุงเดี๋ยวลุง
ใช่
เดี๋ยว
มีเซิร์ฟอะไรอะ
พี่เป็ดอะ
อีก2 ขวด
มีเซิร์ฟอะไรอะ
เซิร์ฟเวอร์มั้งพี่เซิร์ฟเวอร์
Survival 1070โอเค
ใช่
ไอตียาเหลือไหม
เรียบร้อยครับ เอาเศษให้ลุงอ่ะเอาเศษให้ลุงอ่ะ เหลือเศษป่ะ
ทำหมดยัง เอาให้คุณลุงเลยครับตี
เหลือเอาให้ลุงเลย
เอามา
วันนี้กูปลดหนี้ไป350,000ตัวปิวจัด
1070 1070
เป็นนี่
ขอพัก
แต่เรื่องนี้ ไอ้เหี้ยเรื่องเนี่ยผมมองว่าสนุกที่สุดของผมแล้วนะ ไอ้เรื่องโรมันอะ ไอ้ที่พระเอกมันชื่อว่าโรมันอะ ไอ้เหี้ยเรื่องเนี่ยแบบ The God of the Year ในใจผมเลยอะแม่งฆ่าโดยที่ไม่สนเหี้ยอะไรอะ แม่งมี120ตอนเนี่ยผมรอเนี่ยไอ้เหี้ยแม่งเอ้ยเหี้ยเป๊ปแม่งส่งให้ผมอ่านโคตรทุเรศเลยเหี้ย โรมันอะ อ่านนิยายเหรอ โหเหี้ยมัน นึกภาพตามไม่ค่อยออกว่ะนิยายเหรอ โรมันพระเอกแม่งโคตรเวอร์อะเวอร์แบบเวอร์เหี้ยเก่งสัตว์เก่งสัตว์หมาผมบอกเลย เจอพระเอกเนี่ยหน้าทิ่มหมดอะ หนุกจริง ผมชอบแบบเดี๋ยวนี้ผมชอบอ่านการ์ตูนที่มันแบบโหดๆอะแบบ กระทืบผู้หญิงอะ อะไรประมาณเนี้ย แบบผู้หญิงแบบมาทำเหี้ยใส่มันอะพระเอกเรื่องอื่นจะแบบไม่ทำร้ายผู้หญิงใช่ป่ะแต่เรื่องที่ผมดูอะแม่ง ซัดหมดอะต่อยนางเอกหน้าต่
เทพเซียนกลอรี่พระเอกก็เก่งเทพมาก
อยผู้หญิงหน้าแหกอะ แม่งสะใจดี <laughs> โอ้ยปายาทีละนิดจริงพอไอ้เหี้ยเดี๋ยวไม่มีเหี้ยอะไรทำ วันนี้ก็เพิ่งโดนเมียด่าไปบอกว่ามึงติดการ์ตูนมากไปแล้วนะ
แนะนำฝืนลิขิตฟ้าค่าขอเป็นเซียนครับ
เดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปดู ไอ้เวทมันแข่งกับอะไรอ่ะ